สวัสดีครับวันนี้มาที่วัดดอนหวายนะครับผมเดี๋ยวมาไหว้พระครับแล้วก็หาอะไรทานนะครับผมอ่า นี่ครับบรรยากาศแม่น้ำท่าจีนนะครับตอนสายๆนะครับผมอืม นี่ครับเดี๋ยวมาให้อาหารปลานะครับผมดูครับ ดูครับปลาเยอะเลยนะครับผมแหมคุณแม่นะครับผม ให้อาหารปลานะครับ นี่ครับผมคนมาให้อาหารปลาเยอะนะครับวันนี้ จะปีใหม่แล้วนะครับ ครับแต่ข้ามสะพานมาก็จะเจอกับเจ้าแม่กวนอิมนะครับองค์ใหญ่เลยนะครับ โอ้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับศาลแป๊ะกงนะครับ ศาลแป๊ะกงนะครับ นี่ครับศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับองค์ใหญ่นะครับ ติดกับแม่น้ำท่าจีนนะครับคนก็จะมาปล่อยปลากันนะครับ อืม ครับปล่อยปลาครับ ครับเดี๋ยวไปต่อครับ ครับเดี๋ยวจะเข้ามาในตลาดนะครับดูครับว่ามันจะมีอะไรกินบ้างนะครับผมมาวันนี้ ครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในตลาดครับว่ามีอะไรบ้างนะครับคนเยอะครับวันนี้ โอ้โหขาหมูครับผมน่ากินมากนะครับขาหมูสองสามร้อยครับปลาทอดโอ้โห นี่ครับผมแพสุวรรณนะครับผมอ่าทางลงแพไปกินนะครับ ครับอันนี้มีที่ล่องเรือด้วยนะครับผมซื้อบัตรตรงนี้นะครับที่ล่องเรือ ครับมาตอนนี้น้ำลดแล้วนะครับผมช่วงปีใหม่นะครับน้ำลดแล้ว อืม นี่ครับขนมตาลปลาไข่นะครับผมของดีครับวันนี้ มะพร้าวกะทิก็มีครับผม นี่ครับเป็ดในโอนะครับผมนี่ต้มมันร้อนๆเลยนะครับผมอ่าตัวละสี่ร้อยกว่าบาทนะครับผมดูครับ ในโอครับ หอยจ้อปูนะครับผม ทอดมันกุ้งครับ นี่ครับพวกขนมเปี๊ยะนะครับผม คนเยอะเลยนะครับ อันนี้ทอดมันนะครับผม ดูครับทอดมันร้อนๆนี่เป็ดพะโล้ในหนับ <laughs> เป็ดในหนับนะครับผมนี่เป็ดในหนับ อืมครูคุณต่อยมานะครับได้ครูคุณต่อยนะครับเป็ดในหนับ ไปครับต่อครับ วันนี้ต้องระวังศีรษะต้องก้ม ดูครับ วันนี้บ้าบิ่นเจ้าแรกนะครับอือ วุ้นมะพร้าวโอ้วุ้นมะพร้าว
คือมันอยู่ยากไง
ของหวานครับ
ก็คือมึงก็ต้องหนีกันอย่างเงี้ย ทีนี้อย่างไอ้คนที่
หมู หมูนะครับ ไอติมไข่แข็ง
ได้ชิมได้ค่ะ
กุ้งครับผมกุ้งย่างดูครับ นี่กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย โอ้มีปลาหมึกด้วยนะครับผม น้องหมึก โอ้ ห่อหมกนะครับผมอ่าห่อหมกไปต่อครับ นี่ครับปลาครับปลาทอด ไปครับ ครับผมเดี๋ยวคงต้องกลับก่อนนะครับไปหาอะไรกินกันนะครับผมอ่าตามนี้ครับผม